แก้ปวดหลังด้วยท่าบิดนะคะเป็นท่าง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากท่า ท่าโต๊ะก่อนเนาะแขนหัวไหล่ให้ตรงกันนะคะ กางนิ้วมือออกกว้างๆหย่อนท้องลงมาแล้วหายใจเข้า เงยหน้าเชิดหน้าขึ้นมา แค่แอนขาวสักห้าหกรอบนะคะหายใจลึกๆอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกดันพื้น โก่งหลังเก็บคาง โก่งหลังค่ะหย่อนท้องลง ยืดอกเงยหน้าค่ะ หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้าค่ะหย่อนท้อง เงยหน้าค่ะ หายใจออกค่ะ โก่งหลังเก็บคางชิดอกหายใจ โก่งหลังเก็บคาง เชิดหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ โก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะแผ่สะบัดค่ะ หย่อนท้อง เงยหน้าค่ะ หายใจออกค่ะ โก่งหลังเก็บคางชิดอกหายใจ โก่งหลังเก็บคาง เชิดหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ โก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะแผ่สะบัดค่ะ ครั้งค่ะแอนหลังเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจ หย่อนท้องลงค่ะ Cat and cow นะคะกระดูกสันหลังจะได้ยืดและหด ยืดและหดนะคะ ปรับสมดุลหลังเป็นท่าที่ดีนะคะ เลื่อนมือทั้งสองเลื่อนมือทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะ หมุนเป็นวงกลมโค้งกว้างนะคะ วอร์มเล็กน้อยก่อนจะเข้าท่านะคะหมุนเป็นวงกลมกว้างๆนะคะ รู้สึกถึงการใช้หัวไหล่เป็นตัวนำในการหมุนนะคะเป็นการคลายข้อต่อบริเวณหัวไหล่ ข้อต่อสะโพกข้อต่อหัวเข่านะคะ นอกจากการคลายกล้ามเนื้อนะคะหมุนสลับด้วยนะคะ จะช่วยกระตุ้นน้ำเลี้ยงบริเวณไขข้อด้วยนะคะ เป็นการยืดอายุการใช้งานของระบบข้อต่อนะคะ อย่าลืมทวนกลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะต้องหายใจระหว่างทำลึกๆยาวๆห้ามกลั้นลมหายใจนะคะ สาม สองหนึ่งกลับมาตรงกลางค่ะ ค่อยๆถอยสะโพกของเรารวบเข่าค่ะ ถอยสะโพกนั่งทับส้นเท้าค่ะ กางเข่าทั้งสองข้างออกประมาณสะโพกค่ะ แขนตรงกับหัวไหล่พอดีค่ะ ยกแขนขวาขึ้นค่ะ บิดทางขวาขึ้นหาเพดานค่ะ มองหน้า ไปที่นิ้วมือขวา แล้วสอดมือขวาไปทางซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้น หาเพดาน แล้วเอามาขัดไปที่ เอวนะคะ เอาถ้าใครไหวจับที่หน้าขาขวาได้นะคะ แล้วค่อยๆยกขา ซ้ายขึ้น ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางลงค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ยก จากตัวขึ้นค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วสอดแขนซ้ายใต้ค่ะ แขนขวาค่ะ วางหูติดกับพื้น หูซ้ายติดพื้นนะคะ ยกแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วอ้อมแขนไปจับหน้าขาซ้ายนะคะ น้ำหนักไปที่หน้าขาขวาค่ะ แล้วเหยียดขาขวาไปด้านหลังค่ะ จะค้างตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าไหวยกขาขวาสูงขึ้นไปค่ะ เกร็งจากหน้าขาหรือหน้าท้องนะคะ ค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ค่อยๆวางกลับมาค่ะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมา ยกแขนขวาขึ้นค่ะ บิดทางขวาขึ้นหาเพดานค่ะ มองหน้า ไปที่นิ้วมือขวา แล้วสอดมือขวาไปทางซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้น หาเพดาน แล้วเอามาขัดไปที่ เอวนะคะ เอาถ้าใครไหวจับที่หน้าขาขวาได้นะคะ แล้วค่อยๆยกขา ซ้ายขึ้น ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางลงค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ยกจากตัวขึ้นค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วสอดแขนซ้ายใต้ค่ะ แขนขวาค่ะ วางหูติดกับพื้น หูซ้ายติดพื้นนะคะ ยกแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วอ้อมแขนไปจับหน้าขาซ้ายนะคะ น้ำหนักไปที่หน้าขาขวาค่ะ แล้วเหยียดขาขวาไปด้านหลังค่ะ จะค้างตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าไหวยกขาขวาสูงขึ้นไปค่ะ เกร็งจากหน้าขาหรือหน้าท้องนะคะ ค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ค่อยๆวางกลับมาค่ะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เราจะนั่งในลักษณะแบบนี้นะคะ นั่งทับ หน้าแข้งหน้าขาจะถูกยืดนะคะ มือข้างซ้ายใต้หลังแล้วค่ะ มือขวาจับไปที่หัวเข่าซ้าย ยืดหลังตรงขึ้นมา ทริคของการบิดตัวนะคะ ทริคของการบิดตัวทุกการบิดตัวให้นึกถึงการยืดกระดูกสันหลังขึ้นตรงนะคะ เพื่อป้องกันบาดเจ็บนะคะ เพราะบางทีเราห่อตัวหลังคว่ำแล้วเราบิดเอวหรือหลังเราอาจจะคลิกได้นะคะ ทุกครั้งที่ก่อนบิดจะต้องยืดหลังให้ตรงนะคะ ลักษณะของการบิดที่ดีคือศอกจะต้องหมุนจากหน้าท้องหรือสะดือนะคะ ห้ามไปแต่คอนะคะ บิดแต่คอตัวไม่ไป อันนี้ไม่ได้ประโยชน์นะคะ กล้ามเนื้อที่เราอยากจะได้มันก็มันก็ไม่ได้ทำงานนะคะ เวลาบิดหน้าท้องหน้าอกหัวไหล่จะต้องไปพร้อมกันนะคะแล้วสุดท้ายคือบริเวณกระดูกสันหลังช่วงบนนะคะ ช่วงคอนะคะ ให้หันเฉยๆนะคะ ไม่ต้องบิด ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเกร็งนะคะท่าคอนะคะถ้าอยู่ในท่าบิดหายใจลึกยาวห้ามกั้นลมหายใจอันนี้สามอย่างสำคัญมากนะคะ เราจะเริ่มจากการบิดนะคะ บิดจากหน้าท้องหน้าอกแล้วหัวไหล่นะคะ แล้วหันหน้าไปเฉยๆนะคะ หายใจลึกยาวอ่า เดี๋ยวเราเริ่มการบิดด้วยกันมือขวาจะไปที่หัวเข่าซ้ายค่ะ ยืดหลังตรง หายใจออกหมุนไปค่ะ หันหน้าไปบิดตัวไปมองข้ามไหล่ซ้ายค่ะนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หันหน้ามาค่ะ หายใจออกคลายค่ะสลับข้างค่ะมือข้างซ้ายจับเข่าขวามือขวาไพล่หลังค่ะ ยืดตัวตรงก่อนนะคะหายใจออกบิดไปค่ะ ถ้าไหวเดินมือมา มองข้ามไหล่ขวานะคะอย่าตึงคอนะคะ หายใจเข้าลึกๆกระดูกสันหลังยืดตรงค่ะ หายใจออกบิดไปค่ะ อย่าลืมบิดจาก หน้าท้องหน้าอก และไหล่ค่อยๆบิดนะคะห้า สี่ สาม สองและหนึ่งค่ะกลับมาตรงกลางค่ะหายขวาจับไปที่หัวเข่าซ้ายค่ะ ยืดหลังตรง หายใจออกหมุนไปค่ะ หันหน้าไปบิดตัวไปมองข้ามไหล่ซ้ายค่ะนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หันหน้ามาค่ะ หายใจออกคลายค่ะสลับข้างค่ะมือข้างซ้ายจับเข่าขวามือขวาไพล่หลังค่ะ ยืดตัวตรงก่อนนะคะหายใจออกบิดไปค่ะ ถ้าไหวเดินมือมา มองข้ามไหล่ขวานะคะอย่าตึงคอนะคะ หายใจเข้าลึกๆกระดูกสันหลังยืดตรงค่ะ หายใจออกบิดไปค่ะ อย่าลืมบิดจาก หน้าท้องหน้าอก และไหล่ค่อยๆบิดนะคะห้า สี่ สาม สองและหนึ่งค่ะกลับมาตรงกลางค่ะหายใจออกคลายค่ะ เรานั่งบิดแบบง่ายๆแล้วต่อไปเราจะ ทำท่าที่ยากกว่าการนั่งบิด นิดหน่อยนะคะ หรือถ้าใคร ไม่สะดวกเล่นโยคะก็นั่งบิดบนเก้าอี้ก็ได้นะคะทำได้ง่ายๆในทุกๆวันนะคะต่อไปท่าที่ ต่อไปท่าต่อไปนะคะ ทีนี้เราจะบิด ยกแขนขวาขึ้นหาเพดานแล้วพับขอบศอกขวาหาไหล่ซ้ายนะคะ ถ้าใครลงไม่เยอะก็ได้แค่นี้ถ้า ถ้า ถ้า ติดพื้นไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะเอาไว้ เอาไว้ที่หัวเข่าก็ได้นะคะแต่ถ้าไหว มือทั้งสองข้างประกบกันค่ะ พนมมือ การบิดหลังต้องตรงนะคะ หายใจออกหมุนบิด หน้าท้องหน้าอกหัวไหล่ดันขึ้นไป ด้านหลังนะคะ หน้ามองบนเพดานค่ะค้างไว้ค่ะนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ไปอีกข้างหนึ่งนะคะยกแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกพับศอกซ้ายวางบนเข่าหรือล่างเข่าได้หมดนะคะพนมมือใส่กันค่ะ แล้วค่อยๆยืดหลังขึ้นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกบิดตัวหน้าท้องหน้าอกหัวไหล่ดึงศอกมาหนีบสี่ครั้งนิดๆค่ะ เงยหน้ามองบนเพดานค้างไว้ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกคลายค่ะ ขึ้นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกพับศอกซ้ายวางบนเข่าหรือล่างเข่าได้หมดนะคะพนมมือใส่กันค่ะ แล้วค่อยๆยืดหลังขึ้นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกบิดตัวหน้าท้องหน้าอกหัวไหล่ดึงศอกมาหนีบสี่ครั้งนิดๆค่ะ เงยหน้ามองบนเพดานค้างไว้ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกคลายค่ะ คลายตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เรานั่งบิดไปแล้วต่อไปเราจะขึ้นนั่งขึ้นยืนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่า โยคะแก้ปวดหลังโดยใช้ท่าบิดช่วยนะคะหวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ